ยังไม่ได้ได้เผ็ดแห้งถ้าตำหุ่งกับเผ็ดแล้ว ถ้ามันดกคัก ดกคักดกเนี่ย หอมหอมใบเตย ก็หอมลูกเดือย เติมบัดนี้แห้งพอดีกันมาเล่นกับพวกบัดนี้มาย่านบัดนี้ บัดนี้ทั้งตัวหนึ่งเฮ็ดขุดหลุมลี่อยู่ ย่านหลาย กินซ้ำนี่นะพี่น้องกินกองไงบ่เบิดดอก กินนมกินหลายบ่ได้อืดท้อง กินข้าวเที่ยงไปเนาะพี่น้อง เลยยังบ่กินก็มากินไปเด้อแกงหน่อไม้กับตำบักหุ่ง เน่าเนี่ยหลายคน สามต้น โลนกองโจโกเลยติดกับไปโฮดแน่ กะตักใส่ มัน ก็ว่าสิซื้อเครื่องสูบน้ำนี่น่ะละปีนี้ สูบน้ำปล่อยใส่เอา มันบ่ได้ ตักไปเลยน้ำเปรี้ยวหน่อย <laughs> นี่ ยังบัดนี้ แกงหน่อไม้ สวัสดีค่ะ มากินแกงหน่อไม้กับตำหุ่งนำกันจ้ะ มื้อนี้เอาครับ ไปล้างรถจักหน่อยกันค่อยสิมาค่อยสิไปอาบน้ำสระหัวออก ล้างรถก็ล้างบ่แล้วดอก สิเบิดเป็นถุงกับโพดไปละ ถ้าจะตำเฮาก็เอามาใส่เอามากินก่อนได้อยู่กินดิบๆมัดยำ เฮาตำใส่ก็ได้เยอะ พอสิได้ลงสองคลิป มื้อใดบ่ยุ่งบ่ยากก็สามคลิป มื้อนี้เอาครับ เป็นคนตัดสิล้างโอบคักจนแห้งเนาะ ขนาดสีน้ำใส่ไว้มักไว้อีกล้างอันแช่ไว้อีกพุ่นละมันถ้วยแล้วล่ะ เอาแล้วมา แต่มุ่งก็สิเบิดแล้ว ย้อมผมแบบใส่ ใบกาวผง แล้วก็ยานั่งผงมาผสมกัน ก็เลย อาข้าเจ้าเหลียวเห็นเนี่ยก็เลยมาเปิดไลฟ์สด ทั้งไลฟ์สดทั้งกินข้าวนี่แหละ เพราะว่า มันสูง ต้นใหญ่ต้นสูง เปิด ตื่นขึ้นมาก็ต้องจับโทรศัพท์ก่อน น้ำเย็นมากินก่อน ขอน้อง ขาดบ่ได้แล้วล่ะ เห็นหน้าพี่หน้าน้องเลย นั่นก็เลยเมื่อตื่นขึ้นมา ทั้งโอ้ยยังก็ล่ะเขาซ้ำปี ถ้าพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดหมู่บ้านเนี่ยแหละเขาเจ้าเลยเอามาฝาก เน่าเนี่ยหลายคน สามต้น โลนกล่องโจโกเลย แซ่บครับ นี่ปดองก็หาอยู่เลาะๆนี่แหละ สามสี่น้องก็แกงอิ่มแล้ว ใส่ปลาหมึกแห้งแน่ใส่เห็ดแน่ มื้อเช้าก็อุ่นไว้แล้วล่ะ ตอนนี้ก็อิ่มแต่จะกินบ่เบิดแล้ว แกงหน่อไม้แซ่บแห้ง โอ้ยระวังแซ่บคักแซ่บเนี่ย เดี๋ยวล้างมือก่อน เป็นคนตัดสิล้างโอบคักจนแห้งเนาะ ขนาดสีน้ำใส่ไว้มักไว้อีกล้างอันแช่ไว้อีกพุ่นละ ต้องแห้งมันบาน ครับ ใส่แกงหน่อไม้ใส่ ไล่สดเปิดค่าการมองเห็นเลยจ้าเพราะว่า จะมีดำได้จังนะ ก็ต้องเอาใบเก่าง่อม ตื่นเจ้าของ อืมมีลูกโดด มีน้ำประปาด้วยจ้ะมันเป็นมิตรหนองสาแล้วก็มีคลองมีคน บ่ได้มีไฟฟ้าคืออยู่นี่ แต่ว่ามันก็มันก็กินดีอยู่เด้พี่น้องอันนี้พวกนี้ อืม อืมให้ผู้ดองยอมไว้นี่ สัญญาณเลยบ่ค่อยดี เสร็จดอกยังไงกัน พี่น้องจะตกใจจะตกใจได้ มากไว้นี่ สองชั่วโมงแล้ว อีกสองชั่วโมงจะสิได้ล้างบ่ได้ล้าง บ่แพ้ ต้องใส่พวก นี่เสร็จละ ใบหน้าปั้นแห้งแล้วก็อัน เอามีแต่ได้ลังเขามาเบิดมากระไดย่านได้ แต่เสียงกับโพกแห้งถ้วยแล้วล่ะ เอาแล้วมัน แต่มุ่งก็สิเบิดแล้ว จักสิเฮ็ดหยังแน่น่ะนะ ล้างรถก็ยังบ่ทันได้แล้ว ก็เลยพักมากินข้าวซะก่อน หิวข้าวก่อน จนมันแห้ง แห้งคูโพโพเลยนี่ แต่เปิดยังบ่ได้เดอันนั้นอยู่ โอ้แข็งแล้วมันฮ้อนๆแซ่บดีจ้ะ ไอ้ผักกระแยงผักกระแยงอ่ะมันมีดำได้จังนะ ก็ต้องเอาใบเก่างอม ตื่นเจ้าของแพ้เลยปวดหัว ตาบวมพร้อมอันนี้ บ่เป็นหยังมักไว้เบิดมื้อเบิดเว้นก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวนี้เติม กิจวัตรประจำวันของแม่ปูดองก็ได้ตอนนั้นก็ไปถ่าย หาคลิปมันลงให้พี่น้องมักเดือยลูกเดือยมาปั่นแล้วก็ใบเตย แล้วก็มีแป้ง ล้างจานล้างหยัง ใส่ผงซักผ้าพร้อม มันเป็นผ้าที่ใส่น้ำมันก็แซ่บ แซ่บครับ ของผม ก็เสียไว้ได้โดนคักโดนแน่ ก็จะได้ล้างออกย่ามใด พอเราก็ไปล้างรถยังไปใส่บาตรก็จังไปได้ยามบ้านพี่น้อง แต่ยามมันแรงก็ยาม ปุ่นละสามสี่ทุ่มห้าทุ่มปุ่นละจังค่อยได้นอนใส่หลายอย่างทั้งเห็ด ทั้งปลาหมึกแห้ง แกงน้ำใหม่แต่ละแต่ละอย่างหลายอย่างร่วมร่วมกัน คำ เอาน้องกระบอกกินด้วย เอาน้องกี้เอาถุงไปเล็มไป อร่อยไหม อ่ะ วันนี้แม่ปูดองแห้ง ปลูกอียังดกกับปลูกอันนั้น ปลูกไม้เพิ่มอีก ปลูกแง่งมันบาน ครับ ใส่แกงน้ำใหม่ใส่ แกงหน่อไม้ ขาดไม่ได้ กับข้าวไปทางไหนก็กินก็ตำบักหุ่ง เจ้าของ สิลอยวิวกับบ่ฮอด ก็เป็นจังซั่นล่ะพี่น้อง อาหารอีสาน ตำบักหุ่งเฮ็ดแล้วมันเศร้ายากเพราะว่ามัน เห็นพี่เห็นน้องเห็นเขาเจ้าเฮ็ดก็อยากเฮ็ดแล้วก็ม่วนสนุกตัว แล้วก็แย่งหลายอย่าง นี่ถ้วยหนึ่ง หอมหอมใบเตย ก็หอมลูกเดือยระยะนี้บ่รู้ว่าจังได